รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันในรายการวิทยุ Money Plus ทาง FM 101 ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับมาดูมุมมองตลาดหุ้นจากทางบลจ.กสิกรไทยกันก่อนนะครับโดยคุณธิดาสิริศรีสมิทรองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนตราสารทุนบลจ.กสิกรไทยนะครับยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทยในระยะกลางถึงยาวโดยมองเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยปลายปีนี้ไว้ที่ระดับ 1,550 จุดด้วยอัตราส่วน Forward PE ปี 60 ที่ระดับ 14.5 เท่าและคาดว่าในช่วงกลางปีหน้าปี 60 ดัชนีจะขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 1,640 จุดด้วยปัจจัยหนุนจากการใช้จ่ายภาครัฐการบริโภคของภาคเอกชนและก็การท่องเที่ยวเป็นหลักมุมมองค่อนข้างดีในระยะกลางและยาวนะครับนอกจากนั้นทางบลจ.กสิกรไทยก็ยังมีข่าวดีนะครับเตรียมจ่ายเงินปันผลกองทุนรวมหุ้นได้แก่กองทุนเปิดรวงข้าวทวีผล 2 ในอัตรา 25 สตางค์ต่อหน่วยโดยกองนี้ครับจะจ่ายเงินปันผลพร้อมกันในวันที่ 14 ตุลาคมนะครับรวมมูลค่าเงินปันผลทั้งสิ้น 16.92 ล้านบาทนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนช่วงนี้ครับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจบลจ.ทาลิสเสนอขายกองทุนเปิดทาลิส เฟล็กซิเบิลระหว่างวันที่ 6 จนถึง 12 ตุลาคมนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนรวมผสมโดยกองทุนมีนโยบายกระจายเงินลงทุนไปยังตราสารแห่งทุนเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทตราสารทุนโดยผู้ลงทุนต้องสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางค่อนข้างสูงลงทุนขั้นต่ำ 5,000 บาทลงทุนขั้นต่ำ 5,000 บาทและกองนี้มีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลนะครับกองทุนเปิดทาลิส เฟล็กซิเบิล เสนอขายระหว่างวันที่ 6 จนถึง 12 ตุลาคมนี้นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 หรือ www.talisam.co.th นะครับคุณผู้ฟังที่รักของเราฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line นะครับ Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณนิพาบอกว่าช่วยวิเคราะห์หุ้นกันกุลและ EA ตัวไหนน่าซื้อเก็บระยะยาวและคำถามต่อมาก็คือว่าช่วงนี้ระหว่างศุภาลัยกับ BTS ถ้าจะเข้าซื้อเข้าได้หรือยังนะครับเดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้นะครับคุณนิพาครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะไปฟังมุมมองจากนักลงทุนสถาบันในประเด็นเรื่อง Deutsche Bank นะครับท้ายสุดของ Deutsche Bank เนี่ยผลกระทบที่มีต่อตลาดหุ้นทั่วโลกและตลาดหุ้นบ้านเราจะเป็นอย่างไรกลยุทธ์ในการลงทุนแบบยืดหยุ่นสามารถที่จะเอาไว้รับมือความผันผวนของตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงนี้ได้ไหมและการลงทุนนะครับผ่านทางกองทุนรวมไปดูกรณีศึกษาของกองทุนเปิด ทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล ของบลจ.ทาลิสนะครับช่วงนี้ผมเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์หรือพี่หุยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่หุยครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
คุยกันช่วงนี้คงต้องให้ช่วยฉายภาพผลกระทบจากกรณี Deutsche Bank ซะหน่อยได้ไหมครับพี่หุยครับ
ครับ ได้ครับ ก็จริงๆข่าวนี้มันก็ร้อนแรงในช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ซาซาลงไปบ้างนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าในแง่ของผลกระทบต่อตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะยังมีอยู่ในอนาคต เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังไม่จบในกรณีที่ถ้าทางธนาคารสามารถเจรจากับทางด้านกลต.ของสหรัฐอเมริกาจนจบนะครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายถ้าหากว่าถูกปรับในระดับที่ตามข่าวๆก็คือประมาณ 5,000 ล้านเหรียญใช่ไหมฮะแทนที่จะถูกปรับในระดับประมาณ
ครับ
15,000 ล้านเหรียญเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นข่าวดีต่อตลาดเงินตลาดทุน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของสถานะการเงินของธนาคารทางด้านดอยส์เนี่ย
ครับ
ในแง่ของส่วนทุนเนี่ยก็ค่อนข้างปริ่มๆอยู่นะครับก็คือว่าก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มทุน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของความเสี่ยงที่มีคนไปพูดว่า
อืม
จะเหมือนเลแมนไหมนะครับตอนปี 2007-2008 เนี่ยผมคิดว่าคงไม่เหมือน
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเหรอครับ
นะครับ ไม่ถึงขนาดนั้น
ดังนั้นเนี่ยผลที่จะส่งผลกระทบมาถึงตลาดหุ้นบ้านเราณขณะนี้เรื่อง Deutsche Bank เนี่ยยังอยู่ในสถานะไหนครับพี่หุยครับ
ผมคิดว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ในอนาคตถ้าหากว่า
อืม
Deutsche Bank จะมีการเพิ่มทุนอะไรต่างก็อาจจะเป็นข่าวดีซะด้วยซ้ำนะครับว่าในเรื่องของความกังวลว่า
อืม ครับ
Deutsche Bank จะมีปัญหาต่อไปเนี่ยก็จะได้รับการแก้ไข
ครับ นะครับเอาละครับเพราะฉะนั้น Deutsche Bank เนี่ยเราจะดอกจันกันไว้ก่อนนะครับขยับมาถึงอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมสำหรับผู้ลงทุนในบ้านเรานะครับ ทางบลจ.ทาลิสเห็นว่าเริ่มคลอดนะครับลูกคนแรกออกมาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ในวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคมนี้ครับทางด้านบลจ.ทาลิสก็ได้เปิดขายนะครับ IPO สำหรับตัวกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิดทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล ก็จะเป็นกองทุนกองแรกของบลจ.ทาลิสครับ
อันนี้เป็นผลงานชิ้นแรกนะครับกองทุนเปิดทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล นะครับกองทุนเปิดทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล เนี่ยเป็นกองทุนประเภทไหนครับ
เป็นกองทุนเปิดทั่วไปนะครับที่มีนโยบายเนี่ยการลงทุนในทั้งตราสารหนี้และตราสารทุนได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีความยืดหยุ่นก็คือว่าสามารถลงทุนในขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยถือหุ้นได้ 100% หรือณขณะใดขณะหนึ่งถ้าคิดว่าตลาดหุ้นไม่ดีจะถือหุ้นน้อยลงนะครับและถ้าคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ดีมากๆจะไม่ถือหุ้นเลยก็คือถือหุ้นเป็น
ครับ
0% เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับและนโยบายการลงทุนก็คือว่าลงทุนทั้งในหุ้นทั้งตราสารหนี้ทั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์
ครับ
REIT Infrastructure Fund เนี่ยลงทุนได้หมดนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นสามารถผสมก็ได้หรือไม่ผสมก็ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนของกองทุนกองนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คงโฟกัสไปที่การลงทุนในหุ้นนะครับก็คือว่าถ้าสถานการณ์เป็นปกติไม่มีอะไร
ครับ
เราก็คงจะถือหุ้นเนี่ยอาจจะ 98-99% เกือบ 100% นะครับ
ครับ
แล้วก็ยกเว้นบางช่วงเท่านั้นถ้าเราคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันร้อนแรงก็อาจจะถือหุ้นน้อยลงมาหน่อย
ครับ
เหลือ 7-80% แต่ถ้าตลาดหุ้นมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็อาจจะถือหุ้นลงมาเหลือ 50% หรือ 30% หรือ 0% เลยก็ได้นะครับแล้วคิดว่ามีผู้ลงทุนเยอะมากครับที่บางทีก็มาถามผมว่าแล้วถ้าลงทุนในตลาดแบบนี้ถ้าเขาลงทุนเองเนี่ยเขาไม่ได้ตามตลาดอย่างใกล้ชิดแล้วเขาก็ไม่รู้เขาควรทำยังไงดี
ครับ
เพราะหลายๆคนลงทุนมากำไรนะครับแต่เพียงแค่อาทิตย์สองอาทิตย์กำไรหายหมดเลยหรือขาดทุนด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเราก็เลยได้ออกกองทุนกองนี้มาเพื่อตอบโจทย์สำหรับผู้ลงทุนที่ไม่มีเวลาติดตามตลาดใกล้ชิดแล้วก็ไม่อยากถือหุ้น
ครับ ครับ
100% อยู่ตลอดเวลาทุกเวลา
ครับ
นะครับกองทุนกองนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการถือครองเงินสดบ้างเป็นครั้งเป็นคราว
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยทำให้ดีกว่าเพราะอย่างน้อยผู้จัดการกองทุนก็มีข้อมูลแล้วก็อยู่ใกล้ชิดตลาดมากกว่าครับ
ครับก็ถือว่าเป็นนโยบายการลงทุนที่ยืดหยุ่นมันเหมาะสมในการจะเอาไว้รับมือกับตลาดผันผวนแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเนื่องจากมีการลงทุนในสินทรัพย์หลายๆประเภทวงเล็บเน้นหุ้นในภาวะที่เหมาะสมเนี่ยนะครับแล้วเวลาเราจะไปเปรียบเทียบกับดัชนีชี้วัดหรือว่าเบนช์มาร์กเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบกับดัชนีตัวไหนล่ะครับเนี่ย
ครับก็เกณฑ์ของกลต.นี่ชัดเจนก็เป็นกฎกลต.เลยว่ากองทุนลักษณะแบบนี้นะครับถือว่ามีความยืดหยุ่นดังนั้นเนี่ยตัวดัชนีชี้วัดเนี่ยต้องมีหลายตัวด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ตัวแรกก็คือ ประมาณครึ่งหนึ่งของดัชนีชี้วัดเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวดัชนีผลตอบแทนรวมของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อ่า ครับ
นะครับก็คือ SET Index นี่แหละครับเพียงแต่ว่าเป็น SET Index ที่บวกด้วยเงินปันผลด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็จะมีน้ำหนักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
อีกประมาณ 20% ก็จะเป็นเอาดัชนีของผลตอบแทนพวกพันธบัตรรัฐบาลที่มีอายุระหว่าง 1-3 ปี กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในดัชนีประมาณ 20% นะครับ
อืมอืม
แล้วก็อีกประมาณ 20% เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตราสารหนี้ภาคเอกชนที่มีเขาเรียกว่า
อืม
credit rating เนี่ย 3B ขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็อายุอยู่ 1-3 ปี
อืม
นะครับและส่วนสุดท้ายก็อีก 10% เนี่ยก็เป็นผลตอบแทนของดอกเบี้ยเงินฝากประจำ1ปีวงเงิน1ล้าน
ครับ
เฉลี่ยของธนาคารยักษ์ใหญ่ก็คือธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยพาณิชย์กรุงไทยนะครับ
อืม
ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยครับ4กลุ่มดัชนี
ครับ
รวมมาก็เป็นเบนช์มาร์กของตัวกองทุนกองนี้ครับ
เป็น benchmark โดยใช้ค่าเฉลี่ยจากดัชนีถึงประมาณ4ตัวด้วยกันนะครับ
ครับ
จะเป็นดัชนี benchmark หรือดัชนีเปรียบเทียบผลการดำเนินงานของกองนี้กองทุนเปิด ทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล นะครับทีนี้กองนี้เนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเป็น Active หรือเป็น Passive ครับ
ก็เป็น Active ครับก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ว่าเราก็จะถือครองเงินสดเนี่ยตามความยืดหยุ่นและตามความเสี่ยงนะครับ
อ่า
ในขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนในหุ้นที่เราลงทุนเนี่ยเราก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็ก
อืม
นะครับเราก็ลงทุนได้ในทุกๆบริษัท
ครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามเน้นก็คือว่าบริษัทที่เราจะลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่มีอนาคต
อืม
ที่จะมีการเจริญเติบโตของกำไรในระยะ 1-3 ปีและ 3-5 ปีเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
ที่คำว่าสูงคือว่าอยากจะลงทุนในบริษัทที่มีการเจริญเติบโตของกำไรเนี่ยอย่างน้อยประมาณสัก 15-20% ต่อปีแล้วก็สิ่งที่เราพยายามลงทุนก็กระจายในอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างน้อย5อุตสาหกรรมเป็นการกระจายความเสี่ยง
ครับ ครับ
แต่บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเลือกบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยโดดเด่นที่สุดนะครับประมาณ 1หรือ2บริษัทในอุตสาหกรรมนั้นๆแล้วก็จะถือครองหุ้นเนี่ยกระจายน้ำหนักเนี่ยอยู่ในสักประมาณ20บริษัทครับ
อืมอืม ครับ นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการบริหารกองนี้กองทุนเปิด ทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล เนี่ยถือว่าเป็น Active Management นะครับมุ่งหวังให้ผลตอบแทนสูงกว่าดัชนีชี้วัดนะครับทีนี้ครับหลายคนบอกว่าตอนนี้อาจจะมีทางเลือกในการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมค่อนข้างเยอะอยากจะให้พี่หุยช่วยสรุปจุดแข็งจุดเด่นสำคัญของกองนี้ผมขอไม่เยอะขอไม่เกินสัก3ข้อครับ
ครับจุดเด่นของกองนี้ก็คงเป็นในเรื่องของผู้จัดการกองทุนบริหารแบบ Active นะครับ แล้วก็สามารถที่จะถือครองเงินสดเนี่ยได้หลายระดับเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจุดเด่นเนี่ยอันเนี้ยก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ active ในตลาดหุ้นที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาลงทุนไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ครับ
เข้าออกบางครั้งเนี่ยผิดจังหวะนะครับ
อา <chuckles>
กองทุนกองนี้มีจุดเด่นที่เหมาะสมกับผู้ลงทุนในกลุ่มนี้ครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยจุดเด่นอันที่2คือว่ากองทุนกองนี้เนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทที่มีการเจริญเติบโตสูง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ผู้จัดการกองทุนลงทุนในหุ้นในกลุ่มลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นที่ดีได้ในระยะยาวนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าจุดเด่นประการที่3ก็คือว่าถึงแม้ว่ากองทุนประเภท flexible fund เนี่ยนะครับ
อืม
จะมีมากมายอยู่ในอุตสาหกรรมโดยทั่วไปก็ตามแต่โดยส่วนใหญ่แล้วในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นมากก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะถือหุ้นเกือบ
อืม
100% หรือ
ครับ
80% บ้างหรือ 60% บ้าง
ครับ
แต่คงมีน้อยกองที่จะกล้าถือหุ้นถึง 0% นะครับแต่กองนี้เราจะยืดหยุ่นจริงๆนะครับดังนั้นในช่วงเวลาที่ไม่ดีเนี่ยก็สามารถถือเงินสดได้หมดเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ นี่คือจุดเด่นของกองนี้กองทุนเปิด ทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล นะครับอีกฝั่งนึงบ้างอะไรเป็นความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนควรรู้ก่อนตัดสินใจเข้ามาลงทุนในกองนี้ครับ
กองทุนนี้ก็จะเหมือนกองหุ้นโดยทั่วไปครับก็คือว่าเนื่องจากว่าเราให้น้ำหนักในการลงทุนในหุ้นเนี่ยมากดังนั้นเนี่ยความผันผวนของกองนี้ก็จะสูงเหมือนกองหุ้นโดยทั่วไปเพียงแต่ว่าในช่วงที่ตลาดที่จะมีความผันผวนมากๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เราอาจจะมีการถือเงินสดเยอะหน่อย
อืมอืม
นะครับ กองเราก็อาจจะเสี่ยงน้อยกว่าตลาดหน่อยแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลงแรงแล้วเราถือเงินสดเยอะและตลาดฟื้นตัวได้เร็วและแรงก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนของเราเนี่ย
ครับ
ก็น้อยกว่าตลาดได้ครับ
ครับขอชัดๆเลยครับว่ากองทุนเปิด ทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล ของบลจ.ทาลิสกองนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนครับ
ก็อยากได้ผลตอบแทนที่ดีแต่กลัวความเสี่ยงกลัวความผันผวนของตลาดนะครับไม่อยากรับสภาพที่ว่าตลาดผันผวนและกองจะต้องผันผวนด้วยนะครับงั้นกองนี้ก็จะพยายามลดความเสี่ยงในสภาพตลาดช่วงนั้นให้นะครับ
อา อืม ครับค่าธรรมเนียมของกองนี้คิดยังไงบ้างครับ
ค่าการบริหารจัดการก็ 2% ต่อปีนะครับ
อืม
ในช่วง IPO เนี่ยนะครับระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคมนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนี่ย 1% แต่ถ้าหลังจาก
อา
IPO ไปเรียบร้อยแล้ว Front End Fee ก็จะ 1.5% นะครับ
อืมครับแล้วตอนขายออกเนี่ยมีค่าธรรมเนียมไหมครับ
ตอนนี้เรายังยกเว้นให้ยังไม่มีนะครับ
ครับนะครับนี่คือเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับแล้วสภาพคล่องของกองนี้เนี่ยถ้าซื้อแล้วต้องถือยาวแค่ไหนครับ
ก็ให้ดีมันก็จะเหมือนกองหุ้นโดยทั่วไปนะครับควรถืออย่างน้อยเนี่ย
อืม
1-3 ปี
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านมีเงินสั้นๆกองนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับตัวท่าน
ครับ
แต่ถ้าเป็นเงินเย็นและสามารถรับความเสี่ยงได้สูงแล้วก็สามารถที่จะถือครองกองทุนได้อย่างน้อย 1-3 ปีเนี่ยกองนี้ก็เหมาะสำหรับท่านครับ
ครับ น่าจะเป็นกองที่เหมาะสำหรับคนที่มีเงินเย็นๆพร้อมจะถือยาวๆตั้งแต่ 1-3 ปีขึ้นไปนะครับแล้วตอนขายกองเนี่ยกี่วันได้สตังค์ครับ
4 วันครับก็ขายวันนี้ก็อีก4 วันก็ได้สตังค์ครับ
เป็น T+4 นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็น T+4 นะครับแล้วเงื่อนไขในการลงทุนในช่วง IPO 6-12 ตุลาคมนี้เนี่ยซื้อขั้นต่ำในช่วง IPO เนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
5,000 บาทครับก็สามารถเปิดบัญชีแล้วก็ซื้อกองทุนกองนี้ได้เลย
ครับเริ่มต้นขั้นต่ำ 5,000 บาทนะครับแล้วสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็ซื้อได้ที่บลจ.ทาลิสโดยตรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีทางด้านพวกบริษัทหลักทรัพย์หรือบลน.ต่างๆที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกองทุนของเราครับ
สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิสเบอร์นี้นะครับ 02 015 0222 02 015 0222 นะครับย้ำนะครับ IPO กองทุนเปิดทาลิส Flexible 6-12 ตุลาคมนี้เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทนะครับแล้วกองประเภท LTF RMF เนี่ยจะถึงฤดูแล้วเนี่ยของทาลิสจะมีทยอยคลอดออกมาตามมาด้วยไหมครับ
ครับก็ตอนนี้ทยอยเสนอข้อมูลให้ทางด้านกลต.พิจารณาอยู่ก็คาดว่าประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเนี่ย
ครับ
ก็คงมีทยอยออกกองทั้ง LTF แล้วก็ RMF ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้หรือ Flexible
อืม ครับ
รวมถึงทั้งกองทุนหุ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็คงจะมีการออกด้วยแล้วก็รวมถึงทั้งอาจจะเป็นกองตราสารหนี้ที่เป็นลักษณะ
อืม
Money Market Fund ด้วยครับ
ครับก็แสดงว่าในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยทาลิสจะทยอยคลอดกองทุนออกมาเนี่ยเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับท้ายสุดครับหลังจากที่มีการคุยมาแล้วหลายครั้งถึงเรื่องของงานสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้าน The Millionaire Maker Seminar 2016 ที่หลายคนรอคอยเนี่ยตกลงงานจะมีเมื่อไหร่ไฮไลท์สำคัญในการสัมมนาครั้งนี้เนี่ยจะมีตรงไหนบ้างครับพี่หุยครับ
ครับก็จะจัดวันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคมนะครับก็เสาร์อาทิตย์ปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จัดอยู่แถวสุขุมวิทซอย 20 แล้วก็ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือว่าสัมมนาเนี่ยเป็นสัมมนาที่จะให้ทุกคนได้เห็นมุมมอง
อืม
ได้เห็นลักษณะกรอบความคิดหรือจิตวิทยาว่าคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขามีกรอบความคิดเป็นอย่างไรเขามีการลงมือกระทำอย่างไรและเขามีทางเลือกของผลลัพธ์เนี่ยอย่างไรได้บ้าง
ครับ อืม
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยในสัมมนาตลอดสัมมนา2วันเนี่ย
ครับ
ทุกท่านก็จะได้เห็นตัวเลขของตัวเองนะครับว่าสามารถที่จะมีความมั่งคั่งเป็นเศรษฐี50ล้าน100ล้าน200ล้าน500ล้านพันล้านหรือไม่ซึ่งก็ใน
อืม
ช่วง2เดือนที่ผ่านมาที่มีการจัดสัมมนา ก็พบว่าหลายๆคนที่มาเข้าสัมมนาเนี่ย
อืม
ก็มีสตุ้งสตางค์กันเยอะแยะนะครับบางคนก็มีเป็นร้อยล้านอยู่แล้ว
ครับ
บางคนก็หลายร้อยล้านนะครับ ก็มาเข้าสัมมนากัน
นะครับนี่คือสัมมนานะครับปั้นเศรษฐีร้อยล้าน The Millionaire Maker Seminar 2016 นะครับงานจะมีอัดแน่น 2 วัน 29-30 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมโนโวเทลสุขุมวิท 20 กรุงเทพมหานครนะครับแต่งานนี้ไม่ฟรีงานนี้มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับพี่หุย
ใช่ครับถูกสุดก็จะ 7,900 บาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะลดให้
ครับ
2,000 มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด แพงขึ้นไปอีกก็จะเป็น 9,900 นะครับ
ครับ
ลดให้ 2,000 เช่นเดียวกันก็เหลือ 7,900 นะครับ
ครับ
แล้วก็บัตรที่แพงสุดที่เป็นแพลตินัมก็ 15,900 อันนั้นถ้าเขาลดให้เข้าใจว่าจะลดให้ 3,000 เหลือประมาณ
ครับ
12,900 บาทนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสอบถามด่วนเลยนะครับสำรองที่นั่งสำหรับสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้านโดยพี่หุยประภาส ตันพิบูลศักดิ์ผู้จัดการแสนล้านนะครับถ้าสนใจสัมมนานี้ก็ด่วนนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเปิดเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยก็เต็มเลยนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าใกล้เต็มแล้วด้วยนะครับสอบถามเพิ่มเติมด่วนครับที่เบอร์นี้ 0819919444 อีกครั้งนะครับ 0819919444 พี่หุยอยากให้ใครบ้างมาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ครับ
ก็สำหรับคนที่อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วก็หลายๆคนที่มองหาเส้นทางเข้าไปสู่ความมั่งคั่งนะครับ
ครับ
รวมถึงทั้งคนที่มีลูกๆ แล้วก็อยากเห็นลูกประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพการงานและการเงินในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือลูกๆ
อืม
ก็น่าจะมาเข้าสัมมนานี้ครับ
นะครับเป็นงานดีที่ไม่อยากให้พลาดนะครับปั้นเศรษฐีร้อยล้าน The Millionaire Maker Seminar 2016 29-30 ตุลาคมนี้นะครับ Novotel สุขุมวิท 20 นะครับสำรองที่นั่งด่วนนะครับ 0819919444 งานนี้มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าคุ้มนะครับสำหรับเส้นทางการไปสู่เศรษฐีร้อยล้านนะครับเอาละครับพี่หุยครับวันนี้เต็มอิ่มเลยนะครับได้ทั้งเรื่อง Deutsche Bank นะครับได้ทั้งเรื่องของการเปิด IPO กองทุนเปิด ทาลิส Flexible และเรื่องของไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นในงานสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้านนะครับชัดเจนวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่หุยครับ
ครับยินดีครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่หุยคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสนะครับมาคุยมาให้มุมมองเกี่ยวกับประเด็น Deutsche Bank และก็มาเจาะลึกเลยให้เราทราบถึงนโยบายการลงทุนและก็ความน่าสนใจจากทางกองทุนเปิดทาลิส เฟล็กซิเบิ้ล ซึ่งอยู่ในช่วงของการ IPO ระหว่างวันที่ 6-12 ตุลาคมนี้นะครับสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ 02 015 0222 02 015 0222 ที่บลจ.ทาลิสนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง